เราเจอ Master Home ใน Facebook แล้วก็ตอนนั้นเรากำลังมองหาบริษัทที่ ดูแล้วมีความน่าเชื่อถือ แล้วก็เข้าไปในเพจของ Master Home อะค่ะ เราจะเห็นผลงานของ Master Home ที่โพสต์ลงตลอด โพสต์ลงเรื่อยๆ เราก็เลยเลือกที่จะให้ Master Home เข้ามาสำรวจหน้างานให้ วันที่ไปเจอโปรเจกต์นะคะ ก่อนที่จะเซ็นสัญญาค่ะ ชอบตรงที่โปรเจกต์เขาจะอธิบายทุกข้อ แล้วก็จะให้เราถามคำถามทุกอย่างให้เคลียร์ให้ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเวลาเราถามทุกคำถามอ่ะ เราจะได้รับคำตอบที่เคลียร์หมดเลย แล้วพอเซ็นสัญญาเสร็จแล้วโปรเจกต์ก็พาเดินดู
ดูกระเบื้อง
เดินดูกระเบื้องเนาะ ดูของอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ใช่ใช่ดูของที่ต้องใช้เกี่ยวกับการต่อเติมครับแล้วก็อธิบายว่า
ใช่
ประเภทไหนใช้กับอะไร
เวลาเราบอกความต้องการของเราว่าเราต้องการให้ทำออกมาเป็นแบบไหน หรือว่าบางทีมีให้แก้งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่างเขาก็แก้ให้ทันทีเลย แล้วก็ส่วนของโฟร์แมนนะคะ ก็คือเข้ามาบ่อย ดูแลช่างให้ ทำให้เราแบบว่าสบายใจ ไม่ต้องเข้ามาดูงานเองได้บ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ตรงตามคอนเซ็ปต์ที่อยากได้ครับเร็วกว่าสัญญาเยอะเลยครับ
เร็วกว่ากำหนดอยู่ค่ะก็คือเรามาดูงานแล้วเราก็รู้สึกว่า
ครับ ในแต่ละวันที่เขามาดูเนี่ยมันมันเปลี่ยนแปลงด้วยความรวดเร็ว
จบแล้วเหรอ เร็วมาก ใช่ ขอให้ดูแลมาตรฐานแบบนี้ คือแบบจริงๆแล้วส่วนใหญ่ลูกค้าเขาจะไม่มีความรู้ในเรื่องนี้ค่ะ Master Home เนี่ยให้คำตอบหลายๆอย่างได้ชัดเจน อยากให้ทำให้ลูกค้ามีความไว้ใจ อยากให้รักษาเรื่องนี้ไว้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ